นั่งสมาธิก่อน ฟังธรรมะก่อน อาหารใจก่อนเนาะ อาหารใจก่อน อาหารใจ เสร็จแล้วเราก็ถึงจะไปทานข้าว อาหารของร่างกาย ต่อจากนั้นก็ไปช้อปปิ้ง ผลไม้อาตมาด้วย เป็นทำบุญรอบที่สองก่อนกลับนะ ช้อปปิ้งกันคนละถุงสองถุง ไปแจกก็ได้ ทุเรียนก็มีอีก พอเราซื้อช่วยกันทำบุญซื้อที่ดินมาเจ็ดสิบไร่ โยมวิ่งมาเห็นเห็นรั้วใหม่ๆนะ ที่วัดถึงนั่นแหละ เอาไว้ให้ลูกให้หลานก็ถึงนั่นแหละ เป็นของวัดก็อยู่ตลอดไปเลยที่ดินเนี้ย ซื้อเรียบร้อย เจ้าของพ่อก็ฝากไว้ว่าขายให้วัด วัดก็รวบรวมปัจจัยคราวที่แล้วก็ซื้อไปละ ก็เกือบจะหมดแล้วเหลือที่เดียวเราก็จะครบบริเวณทั้งหมด มีที่คราวนี้ซื้อที่ดินแล้วมันก็มีสวนขึ้นมาผลไม้เก่า มันก็เป็นอานิสงส์เหมือนกันนะ คือผลไม้มีเขาเอาคนมาดูแล มันไม่คุ้มกันนะ คนมาดูแลค่าแรง คนที่ดูแลกับขายผลไม้ประจำปีเนี่ยมันหมดไปแล้ว ปรากฏว่าเจ้าของสวนไม่ได้เงินเลย จ่ายเงินค่าดูแลเดือนหนึ่งประมาณ หมื่นห้าค่ายาค่าอะไร ขายผลไม้ทั้งปี ถ้าราคาตกก็เป็นนั้นว่าเจ้าของสวนไม่ได้ ก็เลยเป็นอานิสงส์เลยขายสวน ขายสวนให้วัด ก็เกือบจะไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาจะต้องการเงิน มันก็เป็นอะไรที่แปลก บอกบอกประกาศขาย เขียนหนังสือตัวเล็กๆ อาตมาก็มองไม่เห็นนี่ เรามาไปต่างประเทศด้วย เขาก็บอกพระเหมือนกัน พระก็บอกลอยๆไง บอกมันจะขายหรือไม่ขายไม่รู้ สวนประมาณยี่สามสิบห้าไร่ ตอนนั้นไร่ละหก หกแสนนะ ขายกันนี้ คนคนหนึ่ง พอเห็นป้ายประกาศเล็กๆ ดึงป้ายประกาศออกไปวางเงินมัดจำเลยหนึ่งล้านบาท เขาบอกว่าในชีวิตเจ้าของสวนบอกไม่เคยเห็นใครมาซื้อที่ดินง่ายๆขนาดนี้ มันจะมาหลอกหรือเปล่า ง่ายๆเลย แล้วก็เขามาดูสวนคนนี้ก็ชอบมากที่สุด ชอบมาก ไม่มีไม่มีทางหลุดมาแล้ว พอดีลูกศิษย์เราเข้าทำงานเทศบาล คงจะมีอะไรติดต่อกันที่เป็นช่างรับเหมาก่อสร้างด้วย เขามีทั้งแมคโคร มีทั้งรถ เพราะฉะนั้นที่ดินติดเขา ถ้าเขาซื้อเนี่ยเขาก็คุ้มไหม ขุดดินเลย ลึกไปสักสิบเมตร ขุดสักห้าไร่นะ เอาเงินตัวนี้มาซื้อที่ได้สบายแล้ว มันจะกลายเป็นหลุมลึกติดกับวัดไปเลย เพราะที่มันติดข้างใน ก็ไปเจรจาตกลงกันเขาบอกเขาก็เลย ตกลงจะให้วัดเขาวางมัดจำไปแล้วล้านนึง ส่วนเจ้าของก็บอกเขาไม่ขายใครจะขายให้คนนี้ด้วยเพราะวางมัดจำไปแล้ว เราก็ไปตกลงกับคนนี้ได้เขาก็เลยให้วัด ก็ไม่ต้องเสียเงินอะไรเพิ่ม ก่อนจะขายก่อนจะโอนกันภรรยาก็ยังมาดูที่ก็ยังเสียดาย รู้สึกเสียดายมากนะมันเป็นป่าร่มรื่นดีมาก ติดกับป่าด้านนู้นด้วย อืมแต่ว่าที่มันจะเป็นของวัดของพวกเราทุกๆคนนี่แหละ ของศาสนา ยังไงก็ยังกลับมาเป็นของวัดได้คิดว่าจะไม่ได้ซะด้วยนะ อืมก็ ทั้งพระทั้งโยมก็ช่วยกันอธิษฐาน นะกลับมาเป็นของวัด ก็สำเร็จลุล่วงไปละ ทั้งเจ้าหน้าที่ที่ดินทั้งใครๆก็ช่วยกันนะ อันนี้เป็นสาธารณประโยชน์ คราวนี้ อันนี้เหมือนพระไปรับอาหารกัน คราวนี้ทำไงโยมก็มีผลไม้มา ไม่ทำก็ไม่ได้มันมันก็เสียดายเหมือนกันนะ ก็เลย พระดูแลรดน้ำ พระคงจะสวดมนต์ทุกวันผลไม้รสอร่อย อร่อยรสอร่อยดีมาก สังเกตดูบางทีคนไกลๆมามาซื้อสวนนี้นะ มังคุดกับทุเรียนรสดี ก็ได้อานิสงส์กระรอกมากัดสวนบ้าง กระรอกกับกระรอกนี่ดีมากเลย มากัดผลไม้เขาหมด เจ้าของสวนก็ทำไม่ไหวขาดทุนก็ขายให้วัด <laughs> ซื้อไปแปลงอันนี้มาอีกแล้ว มาช่วยเพราะฉะนั้นโยมทานข้าวเสร็จเอาเลย ซื้อไปฝากก็ได้ เราไม่ไหวแล้วทานซื้อไปฝากทำบุญด้วยเป็นค่าน้ำค่าไฟ ไปหาหมอ ถ้าหมอฟันนี่ไม่ต้องเสียเงินหมอฟันแถม รักษาฟรีแต่หมออย่างอื่นก็ต้องให้ค่าแรงเขาบ้างเนาะ จ่ายค่ายาบ้างกับรักษาพยาบาล เพราะฉะนั้นก็ได้อานิสงส์ครบถ้วน เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าเราทำบุญ ใจก็สะอาดผ่องใสคือการเสียสละเนี่ย เสียสละ ทรัพย์ออกไปมันจะเสียไหม คำว่าเสียสละ ออกไปแล้วมันต้องได้อะไรคืนไหมมันต้องได้ พลังความดีกลับมาที่ใจ อันนี้ใจนี่ ปกติ มันก็ดีสะอาดดี แต่ว่า ความที่เรามีตัวตนเนี่ยมันเกิดบ่อยเริ่มเกิดถี่ มาถี่มากๆเนี่ยความมืด ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันเข้ามาเรื่อยๆแต่มันไม่ได้อยู่ตลอดนะมันก็เกิดดับเกิดดับอยู่ แต่มันเข้ามาถี่มาก จนเราไม่เห็นความเกิดดับในที่สุดก็เห็นแต่เป็นความ มืดที่มันบังจิตใจไว้ เนี่ย ใจเป็นอย่างนี้ แต่ว่าไอ้ความมืดนี้กับใจเนี่ยมันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะแต่ว่ามันแทรกเข้าไป แทรกเข้าไปเราเห็นว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วมันเอาออกยาก แต่อย่างไรก็ตามเรายังจะเอาตัวเนี้ยมันออกได้เพราะการสร้างความดี ทำบุญ ทำไปเลยโยนบุญเนี่ยแต่ว่าอย่าเบียดเบียนตัวเอง ทรัพย์มีอยู่อย่าอย่าเก็บไว้มาก เก็บเอาไว้ใช้ในโลกนี้ ทรัพย์ข้างในเป็นอริยทรัพย์เอาไว้ไปใช้ ในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าด้วยมันจะตามไปถ้าคน ไม่ฉลาด นะสะสมเอาไว้แต่โลกนี้พอตายไปก็ทิ้งเอาไว้ในโลกนี้ ไปข้างหน้าก็ไม่มีไปด้วย ถ้าคนฉลาดก็ต้องแบ่งส่วน ไม่ใช่ว่าทำจนหมดจนทุกข์อยู่ในชาตินี้แล้วชาติหน้ามันจะไปบุญตรงไหน ก็ต้องแบ่งให้ปัจจุบันเราอยู่ได้ ส่วนหนึ่งทำบุญเอาไว้ บุญนี้ก็เป็นพลังดิเมื่อทำไป จะกลับเข้ามา ชำระใจให้มีความ ขาวมีความสะอาด มีความผ่องใสขึ้นใจคนที่มันมืดเพราะโลภโกรธหลงมันจะค่อยๆสว่างสว่างสว่างไปจากที่เราทำบุญทำบุญ จนเป็นนิสัยอะนะนิสัยเรื่องทำบุญแล้วก็ทำได้ง่ายๆคนที่มีความตระหนี่ถี่เหนียว ก็ทำบุญได้ยาก เออ แต่คนที่ทำบุญเป็นประจำแล้วก็จะทำบุญได้โดยง่าย เป็นพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย นะ ท่านทำมามากแล้ว ยิ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านทำมากมายเหลือเกิน อืมมีครั้งหนึ่งท่านจะเดินทางจาก เมืองกุสินาราข้ามไปเมืองไวสาลี ประชาชนก็มารับ ท่านจำนวนมากเลยนะแล้วก็แห่ลงไปใน ลงเรือไปข้ามไปโน้นทางโน้นก็ต้อนรับ อย่างมโหฬารน่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าบุญนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะความเป็นพระพุทธเจ้า ความเป็นพระพุทธเจ้าในพระองค์มีปัญญาธิคุณ แล้วก็มีพระบริสุทธิ์ที่คุณเกิดขึ้น เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าบอกบุญเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าท่านได้สร้างสมบุญมาแล้ว แต่ปางก่อน นั่นเอง เพราะฉะนั้นพระอรหันตเจ้าก็เหมือนกันท่านสะสมบุญมาแล้วพระสวลีมหาเถระ อย่างนี้เป็นต้นรวมทั้งพระมหาเถระพระอสีติเถระพระเถระที่สูงสุด ในบรรดา พระสาวกของพระเจ้าแปดสิบ องค์นั้นก็ทำบุญบารมี ทานบารมีนี้มามากทำศีลบารมีมา มากมายด้วยไม่ใช่ทานอย่างเดียว ศีลทานที่มีศีล อยู่ในใจนั้นยิ่งจะมีอานิสงส์มากก็จะมาทำลายจิตใจที่มืด ค่อยๆสว่างขึ้นไปเรื่อยๆจนว่า เป็นมนุษย์ จากมนุษย์ทำอีกจิตก็ผ่องใสเกิดปิติ เราสร้างความดีไหมสร้างบุญบารมีช่วยเหลืองานวัดต่างๆทำแล้วเกิดความอิ่มใจ สุขใจ นะให้เราความรู้สึกอย่างนั้น เป็นความรู้สึกที่เป็นทิพยะ เกิดเป็นทิพย์คือเป็นเทวะ เทวามีหิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปจิตใจเป็นเทวดาในขณะนั้น แต่คราวนี้ใจของเราเนี่ยมันวันหนึ่งมันก็เกิดขึ้นได้หลายอย่าง ถ้าเราสร้างความดีจิตใจสูงขึ้นก็เป็นเทวดา เดี๋ยวเทวดานี้หมดภพหมดชาติก็เกิดมาเป็นมนุษย์ นะเราก็มีศีลห้ารองรับเอาไว้ก่อน มีความอดทนอดกลั้นเอาไว้ก่อนถ้าเราไม่มีความอดทนอดกลั้นอย่างนี้มันก็จะไหลลงไป เกิดความโลภความโกรธความหลงคุมไม่ได้ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานไปได้อันนี้มันจะมืดไปอีกแล้ว มันจะมืดไปอีกแล้วถ้ามากๆเข้ามันก็มืดมากไป จนว่า เป็นนรกขุมลึกๆที่ไม่ เห็นเดือนเห็นตะวันไม่เห็นแสงสว่าง แสงสว่างส่องเข้าไป ก็เข้าไปไม่ถึงใน ในจิตใจที่มันมืดมากๆนั่นแหละนะมันคนมืดมากๆอ่ะ ในชีวิตนี้โลกนี้ธรรมะ ก็มีอยู่แต่ก็ ไม่สามารถส่องเข้าไปในใจเขาได้เขาไม่รับ ในธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นมันก็เป็นทางสองทางทางที่ไปสู่ความมืด ทางไปสู่ความสว่างไสว อย่างพวกเราเนี่ยชาตินี้ มันหยุดทุกคนบางคนก็มาถึงสามวันก็มีนะ สองวันสามวันมาตลอด อันนี้ก็เรียกว่ารู้จักบุญละ อิ่มในบุญอิ่มในกุศล ว่าทางนี้เป็นทางทำบุญ กุศลเกิดขึ้นมีความเชื่อมีศรัทธา เชื่อในเรื่องบุญกุศลเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า อืม พระเจ้าบอกจิตมันมืดคนเราเนี่ยโลกมันมืดก็คือโลกในใจมันมืดนะสร้างความดีมันก็จะสว่างขึ้นไป เราเห็นไหมเรายังไม่เห็นจริงๆเลยไม่เห็นจิตที่มันมืดแต่เราก็มีความเชื่อ อย่างแน่นแฟ้นทำไปจนจิตใจเราสว่างขึ้นวันใดวันหนึ่งเราจะเห็นจิตของเรา มันสว่างสวัยขึ้นมาก็ได้ เราก็จะเปรียบเทียบแต่จิตมืดเป็นอย่างนี้จิตสว่างเป็นอย่างนี้ เราก็ มีศรัทธามั่นคงในการสร้างความดี พัฒนาจิต ไปสู่ความสว่างความบริสุทธิ์ผ่องใสขึ้นไปเรื่อยๆก็ทำลายความเป็นตัวตน ของเรา ของเราอะไรกับของเราตัวตนเกิดทิฏฐิเกิดมานะอะไรของเราเราเนี่ย จะทำลายลงไปเรื่อยๆจิตจะบริสุทธิ์ผ่องใสไป อันนี้ก็เป็นทางที่เราก็ต้องใช้ศีลสมาธิและก็ปัญญา โดยมีทานการให้นี้เป็นพื้นฐานที่ชำระ จิตใจ นี่เพราะว่าอะไรความมืดเนี่ย ข้างนอกเนี่ยเราเห็นไหมนักวิทยาศาสตร์ พบกับหลุมดำเขาเรียกอะไร เอ็ม แปดสิบเจ็ด หลุมดำกว้างใหญ่ไพศาลมากมีมวล มหาศาลมากกว่าดวงพระอาทิตย์เนี่ยที่เราว่ายิ่งใหญ่แล้วเนี่ย หกพันห้าร้อย ล้านเท่า พระอาทิตย์ที่เรามองเห็นนี่ก็ใหญ่โตมโหฬารกับโลกมากมายนะ แต่ว่าหลุมดำ เอ็ม แปดสิบเจ็ด นี่มากกว่า หกพันห้าร้อย ล้านเท่า ของพระอาทิตย์กว้างใหญ่ขนาดไหน แต่นั่น สามารถดูดเอา สสารอะไรเข้าไปได้หมด แม้แต่พลังงานแสงก็ถูกดูดเข้าไป ไม่สามารถแสดง อานุภาพของแสงได้เลยเพราะ อานุภาพของความมืด มันมีมากกว่า ใหญ่กว่ามากมายทีเดียวแสงเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถหลุดรอดออกมาได้ด้วย ปกติแสงวิ่งไปแล้วก็ต้องวิ่งผ่านไปเลย นะเราจะสะท้อนกลับก็ได้อันนี้เข้าไปแล้วหายไปเลย ถูกเข้าไปอยู่ในนั้นเลยแสดงว่าความมืดเนี่ย มันจะดูดสรรพสิ่ง เข้าไปได้ในนั้น คราวนี้ใจเนี่ย ของเรานี่สำคัญเนี่ยอันนั้นมืดข้างนอกมันยังไม่ได้ส่งผลให้ทุกเราแต่ความมืดข้างในจิตใจ นะเมื่อมันมืดแล้วมันก็ มีพลังเหมือนกันนะพลังอะไรดูดเข้ามาอีก มันมีดูดความโลภความโกรธความหลงให้เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาเรื่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปจนเราควบคุมไม่ได้มันก็ตกต่ำไปตกต่ำไป จากความเป็นมนุษย์ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานตกต่ำไปเรื่อยๆเป็นสัตว์เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไปเรื่อยๆเลย ซึ่งทุกคนคงไม่ต้องการนะเราผู้มีปัญญานี่เราไม่ต้องการ นะ เราต้องมีความ เข้มแข็งนะ เราต้องมีความต้องสร้างความเข้มแข็งเอาไว้ ในจิตใจ เป็นเด็กก็ต้องมีความเข้มแข็ง ถ้าไม่มีความเข้มแข็งจิตใจอ่อนแอ ติดเกม ก็ศึกษาเราเรียนมันก็ไม่ได้ตั้งแต่เด็กแล้วเอาเป็นหลักเป็นการไม่ได้ไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษา พ่อแม่ก็บังคับก็ไม่ยอมทำวิบากกรรมความมืดในใจ ส่งผลมาแต่ว่าถ้ามีนักปราชญ์เขาแนะนำบัณฑิตเขาแนะนำแล้วเชื่อฟังคบนักปราชญ์คบบัณฑิตก็เป็นมงคลของชีวิต แนะนำแล้วก็ปฏิบัติตาม ก็ออกมาจากความอ่อนแอนั้นได้ก็มีจิตก็มีความเข้มแข็ง การศึกษาเราเรียนก็ดีขึ้น โตขึ้นก็มีอนาคตที่ดีพร้อมประกอบกับมีศีลธรรมด้วย นี่พวกเราโตขึ้นมาทำการงานแล้วก็ตาม แต่ว่า พวกเรามีปัญญาข้างนอกแต่ต้องมีปัญญาข้างใน ที่จะต้องทำใจให้มีความเข้มแข็ง ต่อสู้กับอารมณ์ละ อารมณ์อะไรนะไอ้ตัวที่มันทำให้ใจของเรามันมืดอยู่เนี่ยความโลภ ความโกรธความหลงพระก็พูดประจำรากเหง้าว่าอกุศลมูลที่เป็นทำให้เกิดกิเลสทั้งหลายเลยนี่แหละ คือความโลภความโกรธความหลงนี่ก็คือความมีตัวตนตัวเราตัวเขาหลงรักหลงชังเนี่ย เราก็ต้องมาต่อสู้ จากจิตที่มันอ่อนแอไม่มีกำลัง ก็ต้องทำให้มีความเข้มแข็งขึ้นมา เพียงสมาธิ ความตั้งใจมั่น จะทำจิตของเราให้มีกำลังมีความเข้มแข็งขึ้น จะส่งเสริมศีลของเราที่เราตั้งใจนี้ ให้มันดีขึ้นมา คนที่ศีลไม่มีกำลังเพราะสมาธิความตั้งมั่นไม่มี เราจึงต้องมาฝึกสมาธิเพื่อให้ศีลของเราดีขึ้น ศีลของเราดีขึ้นสมาธิดีขึ้นพัฒนาสู่ปัญญาก็จะมองเห็นได้ ว่า ความโลภความโกรธความหลงนั้นทำให้ใจของเรามันมืดนั่นก็เป็นเหตุที่ทุกข์เกิด ปัญญา ความฉลาดความรอบรู้ความละตัวตนตั้งแต่การให้ทานการเสียสละ อย่างนี้เป็นต้นนะมีศีลมีธรรม ใจของเราเข้มแข็งขึ้นมีกำลังเรียกว่ามีพละ มีพลังขึ้นศรัทธาพละเรามีแล้ว เพิ่มสติพละเพิ่มสมาธิพละเข้าไป เพิ่มความเพียรพยายามเป็นเด็กก็พยายามเรียนพยายามต่อสู้พยายามอดทนไม่ติดเกมละเป็นผู้ใหญ่ก็ขยันทำการงาน เห็นไหมว่า ชาวจีนส่วนมากมีวิริยะ มีความเพียรมาก ประสบความสำเร็จ ชาวตะวันตกส่วนมากออกสติปัญญามากเขามีสติปัญญาก็ประสบความสำเร็จ อ่ะคราวนี้ชาวไทยเราชาวพุทธเรามีศรัทธาเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มความเพียรเพิ่มความตั้งใจเพิ่มสมาธิเพิ่มปัญญาขึ้นไป เราก็ประสบความสำเร็จได้ เหมือนกัน ทั้งภายนอกภายในทั้งการศึกษาโรงเรียนของเด็ก ทั้งการตามการงานทั้งการปฏิบัติการสร้างความดีก็ต้องอาศัยกำลัง ที่สำคัญก็คือความเพียรพยายาม นั่นเอง เมื่อเรามีความเพียรมากๆก็จะประสบความสำเร็จได้นะความเพียรประกอบไปด้วยปัญญาด้วยเพราะฉะนั้นให้พวกเรานี้ได้ตั้งใจ พวกเราโชคดีว่าบรรพบุรุษนับถือพุทธ เราก็นับถือกันต่อมามอบสมบัติอันล้ำค่าอย่างมากมายมหาศาลให้กับจิตใจของเรา ที่เราจะพัฒนาจิตของเราให้สูงขึ้นไป ในเทศกาลสงกรานต์มีการรดน้ำเพื่อเอาความเย็นให้แก่กันเอาเมตตาให้แก่กันอวยพรให้แก่กันจะเป็นเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์จะเป็นคริสต์มาสก็การเจริญเมตตา ภาวนาต่อกันเพราะคนเราจิตทุกดวงต้องการความสุข ไม่ต้องการความทุกข์ ก็เราก็ไม่เบียดเบียนกันมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในจิตใจ ของเราอยู่เสมออย่างนี้จิตใจก็จะสว่างไปพ้นจากความมืดไม่ถูก ความมืดในใจคือหลุมดำในใจนะมันจะขยายขึ้นแล้วมันจะเข้มข้นขึ้นแล้วมันจะดำมากขึ้น แล้วมันจะห่อหุ้มจิตใจของเราไปหมดถ้าเรามีกล้องเอ็กซเรย์ดูแล้ว ก็เห็นว่าความดำนั้นมันครอบคลุมในร่างกายของเราไปจนหมดละ นะมืดมืดมิดหมดเลยเห็นไหมบางคนเราเห็นเห็นไหมล่ะหน้าตาก็ หน้าดำคล้ำเครียดมืดไปหมดเลยเนี่ยพวกที่เขามีโลภโกรธหลงอย่างรุนแรงเนี่ยเราจะดูว่าไม่มีราศีเลยแต่พวกเรานี่มาถือศีลมาภาวนาก็มีราศีขึ้น จิตใจมันสว่างขึ้นนะหน้าตามันก็ดูขาวผ่องใสขึ้น เพราะคุณธรรมเพราะความดีที่เกิดขึ้นในใจนั่นเองทำใจของเรานั้นน่ะให้มันมีความสุขขึ้นนี่คือเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าในชาตินี้ก็ให้ตั้งใจให้สำเร็จ ความดีความงาม การทุกคนเราสรงน้ำพระก็มีความเยือกเย็นก็ให้เรามีความสุข นะความเจริญ มีจิตใจที่ขาวสะอาดพ้นจากจิตใจที่มันมืดมิดปิดบังไปด้วยความโลภความโกรธความหลงนะเจริญพร